ไม่ต้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นแล้วครับไอ้แมน เดี๋ยวผมแน่นอนเลย เนี่ยเลิกแล้วเลิกเนี่ยเลิกเลิกซ้อม เลิกซ้อม
แล้วก็ ของ ของกองเชียร์ด้วย เพราะว่าทั้งวันเนี่ยเขาอวยพรให้พี่แจ็คเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ อยากให้พี่แจ็คมีความสุขมากๆ ในวันคล้ายวันเกิดนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลเรื่องของการใช้ใช้ชีวิตเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของการทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ โอเคครับ
ปอกันปอกันไปลูกไปลูก
แก่แก่ รุ่นน้องไม่มีเข้าข้างหน้าเลยนี่เฮ้ยเด็กน้อยเข้าไป
กินก่อน กินเค้กก่อนกินเค้กก่อน เกี่ยวมากินก่อน โอ้ยพี่พี่ก่อน
ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งวันเกิดแจ็ค จับจับบ้างไปใช่ไหมฮะ
เอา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 
แผนซ้อนแผนนะพวกตำรวจ พวกสืบภาคสืบเมืองเนี่ยแผนซ้อนแผนตำรวจอ้าวข้างนี้
เอาไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
บอกได้นะเดี๋ยวจะพูดเอง
ก็ หลังจากนี้ เราก็ หลังจากนี้เราก็มีเกมพรุ่งนี้ มาเลยครับ พี่หมอ สอง สาม
เดี๋ยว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 เว้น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  เอาเอาผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเนี่ย
โจ้ โอ้หลอกกูละเนี่ย บอกได้บอกได้บอกแล้วเดียวบอกแล้วเดียว โอ้ ตาย ถึงแผนซ้อนแผนมา